กองทุนพัฒนาบทบาทสตรี เป็นแหล่งเงินทุนหมุนเวียนดอกเบี้ยต่ำ ในการสร้างโอกาสให้สตรีเข้าถึงแหล่งเงินทุนสำหรับการลงทุนเพื่อพัฒนาอาชีพ สร้างงานสร้างรายได้ หรือเสริมสร้างความเข้มแข็งทางด้านเศรษฐกิจให้แก่สตรี และองค์กรของสตรี เป็นแหล่งเงินทุนเพื่อการส่งเสริมบทบาท และพัฒนาศักยภาพสตรี และเครือข่ายสตรี กลุ่มส่งเสริมอาชีพการเลี้ยงสุกรบ้านหนองบึง หมู่ที่ 4 ตำบลยอดชาติ อำเภอวังยาง จังหวัดนครพนม
ปี 65 ค่ะ ในส่วนนี้นะคะได้รับเงินจากโครงการสตรีมาทั้งหมด 200,000 นะคะ โดยมาดำเนินโครงการนะคะ เป็นโครงการเลี้ยงสุกรนะคะ ส่งเสริมอาชีพสตรีในการเลี้ยงสุกรนะคะ โดยเราจะนำเงินทั้งหมดนะคะ มาเลี้ยงรวมกัน 3 คนนะคะ กลุ่มนี้จะมีทั้งหมด 3 คนนะคะ โดยเลี้ยงคนละ 10 ตัวนะคะ เป็นหมูขุนนะคะ สุกรขุน ซึ่งสุกรขุนที่ได้นะคะ เรามีการเลี้ยงแม่พันธุ์นะคะ ไว้ในคอกของเราเองนะคะ ในส่วนนี้ก็จะเป็นการประหยัดต้นทุนไปในการซื้อลูกสุกรนะคะ ลำดับต่อไปนะคะ เราก็จะเอามาเลี้ยงสุกรนะคะ รายละ 10 ตัวนะคะ โดยเลี้ยงทั้งหมด 3 เดือนนะคะ แล้วก็จะจำหน่ายให้กับพ่อค้าคนกลางนะคะ โดยเฉลี่ยณปัจจุบันนะคะกิโลละ 75 บาทนะคะ ค่ะ โดยเราเลี้ยงรายละ 10 ตัวนะคะ ขายตกตัวหนึ่งเฉลี่ยประมาณตัวละ 100 กิโลนะคะ กิโลละ 75 บาท ซึ่งรวมกันขายได้ทั้งหมดนะคะ ต่อรายนะคะ ใน 1 รอบนะคะ 75,000 บาทนะคะ ค่ะต่อ 1 รายนะคะ ถ้ารวมกัน 3 คนก็ประมาณ 200,000 กว่าบาทนะคะ ใน 1 รอบนะคะ แล้วเมื่อเราได้เงินแล้วนะคะ เรานำเงินนั้นไปไหนนะคะ ไม่ได้เอาไปใช้อื่นๆนะคะ เราต้องส่งโครงการก่อนนะคะ อันดับแรกนะคะ ส่งเงินต้นและก็เงินดอกนะคะ ในรอบที่1นะคะ ในกลุ่มนี้จะเป็นการส่งทั้งหมดปีละ2รอบนะคะ โดย 6 เดือนส่ง1ครั้งนะคะ หนึ่งรายนะคะ เราจะแบ่งออกเป็นเราได้เงินมาทั้งหมด 200,000 นะคะ จะตกรายละ 65,000 บาทนะคะ แต่เราเก็บส่วนของ 5,000 บาทไว้ นะคะ เป็นกองกลางเพื่อมีการจัดกิจกรรมประเภทแบบนี้นะคะเผื่อเอาไว้ซื้อน้ำซื้ออะไรก็ไม่เยอะนะคะ แล้วก็เงิน 65,000 บาท เราส่ง 4 รอบนะคะ ก็จะเป็นรอบละ 16,250 บาทนะคะ ต่อ 1 รายนะคะ
กลุ่มส่งเสริมอาชีพการเลี้ยงสุกร จากการที่ได้รับการสนับสนุนเงินทุนหมุนเวียนในการประกอบอาชีพ พบว่าสมาชิกกลุ่มมีความพึงพอใจ และสามารถสร้างงาน สร้างรายได้ สร้างอาชีพ ทำให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น รวมทั้งสามารถเป็นแหล่งเรียนรู้ให้แก่กลุ่มที่มีความสนใจในการประกอบอาชีพเดียวกัน